เดี๋ยววันนี้ผมจะมา ทดสอบนะหรือว่ามามาทำวิธีการเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันโซล่าของรถยนต์โตโยต้า วีโก้นะ เป็นครั้งแรกที่ผมทำปกติก็ทำไม่เป็นแล้วครับบิดกุญแจแล้วเหยียบคันเร่งอย่างเดียวทีนี้ ไฟที่หน้าปัดมันแจ้งเตือนมาว่าเป็นรูปที่เป็นรูป ถังน้ำมันนะเพราะว่าไส้กรองเนี่ย เต็มแล้ว สกปรกแล้วนะเราก็เลยไปซื้ออันนี้ผมซื้อมาจากศูนย์โตโยต้าโดยตรงเลยราคา สี่ร้อยสามสิบสาม บาท อยู่ในกล่องนี้เวลาเราไปซื้อเขาก็จะเอาบัตรประชาชนไปด้วย นะก็ซื้อมาก็จะได้เป็นตัวนี้นะครับ เราจะทำการเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนมาเป็นตัวนี้แล้วก็หนังยางตัวนี้นะ วิธีการถอดนะ ตัวไส้กรองน้ำมันโซล่าเนี่ย ก็จะเป็นตัวกรองน้ำมันนะครับสิ่งสกปรกที่เจือปนน้ำมันก่อนจะเข้าเครื่องนะครับ ก็มันอยู่ตรงนี้นะ อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับวิธีการผมก็เอามาจากอินเทอร์เน็ตแล้วลองดูว่ามันจะไปรอดหรือเปล่านะครับ คือเรามาทำโดยไม่ง้อช่างนะครับค่าช่างเราไม่ต้องเสียนะครับของพวกนี้เราควรที่จะทำเองได้นะครับประหยัด อันดับแรกเราก็ปิดกุญแจสวิตช์ก่อนนะครับ แล้วก็มาถอด ปลั๊กตัวนี้ออกนะครับมันจะมีสีดำนะตัวนี้ สีดำถอดปลั๊กออก แล้วก็มีสีเทาตัวนี้ ถอดออกก่อนนะ แล้วก็มันจะมีตัวจุกเนี่ยเปิดเอาน้ำมันออกก่อนแล้วก็หาที่อะไรรองไว้ก่อน ผมก็มีขวดพลาสติกนะครับ ผมก็ไม่รู้มันจะไหลออกตรงไหนเหมือนกันนะ ดูนะว่าจะไปรอดหรือเปล่า ก็หมุนตัวจุกนี้ออกเลย น้ำมันที่อยู่ในตัวกรองนี้นะออกมาแล้วก็หาที่รองไว้ก่อนเพราะเราจะได้ใช้ อ่าเราก็จะได้น้ำมันตัวนี้ออกมานะครับ จริงๆถ้าหาขวดใหญ่กว่านี้ก็จะดี <laughs> วันนี้ก็ หล่นไปนิดนึงนะครับก็เก็บไว้ก่อน ตัวนี้เราจะใช้ล้างนะครับ ไส้กรองไอ้ตรงที่บรรจุที่กรองนี่นะ ทีนี้เราก็มาหมุนตัวนี้นะมันจะมีเกลียวหยักๆตัวนี้นะหมุนออก เพื่อเปิดนะครับ นะครับเราหมุนเกลียวตัวนี้ออกนะครับก็เราก็จะทำการถอดนะครับมันจะแน่นหน่อยนะดึง นี่นะครับ จะมีน้ำมันค้างอยู่ในนี้ ก็ดึงออกมา นี่นะคือตัวกรองน้ำมันโซล่า แล้วก็ดูสภาพ เราก็จะเอาตัวนี้ หาที่วางก่อน นี่นะมันก็จะเป็นช่องใส่อย่างนี้นะครับ ช่องใส่ไส้กรองนี่ถอดออกแล้วทีนี้ก่อนที่เราจะเอาไส้กรองอันใหม่ใส่เข้าไปนะครับ เราจะล้างก่อนโดยใช้ น้ำมันที่เราถ่ายออก นี่นะ เดี๋ยวล้างอันนี้ก่อน เราจะใช้น้ำมัน ตัวที่เราถ่ายออกเนี่ย มาล้าง สิ่งปฏิกูลที่อยู่ในนี้ออกอีกที นะครับก็หาที่รองเหมือนเดิม นะครับ ก็ใช้น้ำมันตรงนี้ล้างเลย นี่ก็ ล้างออกไปก็ โอเคแล้วนะครับ ดูสภาพน้ำมันนะ นี่คือน้ำมันที่มันสกปรก ไม่รู้ในกล้องจะเห็นแบบ นี้ เราก็อุดจุกนี้ก่อนนะ อืม อืม ทีนี้เราก็เอาอันใหม่มาใส่ แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนตัวยางตัวนี้ก่อน ตัวยางตัวนี้อยู่ตรงนี้ เปลี่ยนทิ้งไปใส่อันใหม่เข้าไป ครับ แล้วก็นำ ไส้กรอง นะตัวใหม่ยัดลงไป ก็ปิดฝาครอบ แล้วก็หมุนเกลียว อืม แน่นนะ จับยัดให้แน่นแล้วก็หมุนเกลียว หมุนให้แน่นๆเลยนะ จะเสียบปลั๊กไฟนะครับก็เราก็จะมากดตรงนี้ก่อน กดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะกดไม่ลงฮะ ปั๊มน้ำมันเข้ามา อ่า มันก็จะกดไม่ลงนะมันเต็มแล้ว แล้วเสียบปลั๊กเข้าไป เท่านี้แหละครับก็เป็นอันเสร็จสิ้น ในการ เปลี่ยนไส้กรองโซล่า